ครับแม่ รวดเร็วกระชับฉับไว AR ก็ชวนง้างปากกันซะแล้วนะฮะผมก็ชอบเหมือนกันครับ อุ้ย ไม่รู้ว่าชอบอะไรชอบเห็นคนมีความสุขเห็นคนมีความรักหรือว่าชอบคนที่พูดก็ไม่รู้นะครับแต่แน่นอนครับนี่คือซีรีส์เรื่องใหม่ของ Be My Why นะครับและตอนนี้เราจะมาร่วมพูดคุยนะกับเหล่านักแสดงผู้จัดและก็ผู้กำกับของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับซันนี่วรรณรัตน์ครับปั๊กณภัทรครับและผู้อำนวยการสร้างครับพี่เมย์อรวรรณวิชยะวรรณกุลฮะผู้กำกับของเราพี่เมย์เนติสุวรรณจินดาครับ เสียงปรบมือดังต้อนรับทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เมย์นะครับสวัสดีพี่เมย์ด้วยนะครับเอาละครับเชิญนั่งเลยครับทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตคุยกับน้องๆก่อนละกันอยากให้น้องๆได้มีโอกาสได้แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเราทั้งคู่ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทสายลมใน Wedding Plan The Series ครับ
ครับ สวัสดีครับ รักนภัสนะครับ รับบทน้ำเหนือใน Wedding Plan The Series ครับ
พี่เมย์ครับ ซีรีส์เรื่องใหม่จาก Be My Why ครับ เรื่องนี้มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วก็พี่เมย์ได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักเป็น love comedy นะคะ ก็ที่ผ่านมาพี่คิวก็เห็นมาตลอดเนอะว่า Me My Why เนี่ยก็จะทำเรื่องราวที่มีเกี่ยวกับปมเนื้อหาที่ตัวละครมีปมในใจมีความใช่เยอะหน่อย
เยอะหน่อย
แต่ว่าครั้งนี้เมย์อยากจะทำอะไรที่สบายๆมีรอยยิ้มมีความรักมีความสุข เราก็เลยอยากจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาทำ
ครับ
ซึ่ง Wedding Plan นะคะเป็นนิยายที่เมย์อยากดึงมาทำนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักที พอมีช่วง gap ว่างก็เฮ้ยเราอยากจะทำเรื่องจะทำซีรีส์ที่มีความยาวไม่ยาวมากเป็นความยาวแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยผุดขึ้นมาในใจว่าเราจะอยากทำแล้วก็เป็นจังหวะพอดีที่เราดึงเรื่องนี้มาทำแล้วก็คุยกับทีมว่าอยากจะทำ love comedy น่ารักน่ารักสดใสที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เป็นเรื่องนี้ขึ้นมา
โอ้ คราวนี้ก็เลยเขียนเองสร้างเองกำกับเองด้วยเลยร่วมกัน
ขอใช้คำว่าร่วมดีกว่าค่ะ เพราะว่ายังเป็นลูกศิษย์เขาอยู่ค่ะ
<laughs> เป็นลูกศิษย์ของพี่เนยอีกทีนะครับแล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้ครับพี่เมย์ครับ
วิเล่ายาวเหมือนกันเนอะเพราะว่าจริงๆเราต้องเล่าไปตั้งแต่วัน casting พี่คิวรู้ไหม คนนี้หมายเลขที่เข้ามา casting คือ01นะคะ001
คนแรก
คนแรก แล้วจริงๆปกติเรามักจะ001มักจะไม่รอดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราจะต้องมีตัวเลือกที่ดีกว่าเสมอในด้านหลัง
ใช่30คนแรกก็ลืมหน้าคนแรกแล้วค่ะเนาะ
แน่นอน เออ
ใช่ไหมคะพี่เน
ใช่ครับก็โดยปกติเวลามาคนแรกมันจะเหมือนแบบเรายังไม่มีแบบ standard ในใจใช่ไหม
ใช
เออแล้วก็แบบการมาคนแรกแล้วแบบอยู่จนจบได้นี่คือ
่
เออเขาต้องตัวท็อปอ่ะ
ใช
ไม่มีงานไหนที่แบบไม่ว่าออดิชั่นอะไรผมว่ายาก
่
เหมือนเวลาเราเดินไปบนสนามหญ้าแล้วเราหาหญ้าเส้นที่ยาวที่สุดมันคงจะยากอ่ะมันคงจะต้องเดินไปไกลๆก่อนไอ้เส้นแรกๆนี่คงจะไม่ได้มองแน่ๆแต่เขาอยู่จนถึง
เขาอยู่จนถึงสุดท้ายค่ะเป็นคนสุดท้ายที่กลับด้วยแล้วพี่คิวดูสูง180กว่าแล้วคนที่
หาคู่ลำบากเลย
หาคู่ลำบากใช่มาคนแรก001ตอนแรกเขายังไม่ได้บทน้ำเหนือเพราะเราเห็นว่าเขาสูงแต่ว่าเขามีบุคลิกที่น่าสนใจ
เออ เออ ครับ
ค่ะแล้วด้วยความที่เมย์เป็นเจ้าของนิยายเนอะแล้วเมย์เขียนเองด้วยเมย์ก็เลยอยากหา
อืม เออ
character ที่มันใกล้เคียงกับนิยายที่สุดเรารู้แหละว่าไม่มีทางหรอกที่เราจะทำได้100% แต่เราก็อยากจะได้คนที่มีบางอย่างที่เราตามหาใกล้ที่สุดแล้วเราค่อยมาตบตีมาคุยกันว่าเราจะปรับจะแก้ไงให้น้องเป็น
ฮะ ครับ ใกล้มากที่สุด เออ
character นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้เขาทั้งคู่มาเพราะว่าเคมีคู่
ครับ ได้ใครก่อนกัน
จริงๆแล้วว่ากันตามจริงคือได้เขาก่อน
ทั้งที่คนนี้ cast คนแรกปัก cast คนแรก่แต่ได้ซันนี่ก่อนซันนี่
ใช
cast คนที่เท่าไหร่ครับ
วิเลขที่เท่าไหร่นะตอนนั้น
อาจจะไม่ได้แล้ว
เอ้าเอาทำไม
เสียใจนะครับ
เออ
ทำให้รู้สึกผิดเลย
272ครับ
272 272
วันนั้นมีกี่คนนะ
โอ้โห
500-600 คน
กลาง
จาก500-600 คนปักมาคนแรก
ครับ
ปักผ่านไปได้ซันนี่ก่อนคือคนที่272แล้วค่อยวนมาหาคนแรกซึ่งเป็นปักในการ
ใช่กว่าจะหาคู่จับคู่กันได้พี่คิวยากมากเลยเพราะเรากว่าจะได้น้องมายืนเทียบกันว่าคนไหนเหมาะคู่กับคนไหนคนไหนเหมาะคู่กับคนไหนเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาสุดท้ายเพิ่งมาเห็นเขาวันที่สอง
อืม
เพราะว่าตอนแรกคุยกับซันนี่ว่าซันนี่บอกว่าวันนั้นน่ะพี่บอกให้ผมเปิดหน้าผากคิดในใจแล้วว่าไม่รอดแน่เลยเขาไม่มั่นใจหน้าผากตัวเองอะแต่ว่าพอเราเปิดหน้าผากปุ๊บแบบเราชอบเฮ้ยคนนี้บุคลิกได้แล้วเขาเข้า
อ่า ฮะ
character จำได้เลยเป็นประโยคที่ว่าผมเห็นหน้าคุณน่ะก็นึกว่าคุณจะเส้นเลือดในสมองแตกตายซะแล้วแล้วเขาทำท่านี้
อ๋อ
เขาเป็นคนแรกคนเดียวที่เมย์ลุกขึ้นไปหาตากล้องแล้วบอกว่าขอฟังเสียงหน่อยอยากฟังเสียงในหู
เออ
ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห อ่ะ ครับครับครับพี่เนครับเออ
นะครับ
พี่เนถือว่ากำกับซีรีส์วายเป็นเรื่องที่สอง
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้มันมีความแตกต่างเพราะมันเป็น romantic comedy เรื่องที่แล้วนี่ดราม่ามาเลย มันยากง่ายขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วตอนแรกกะมาเจองานชิลเลยครับ
กาชิลเลยสาย comedy อย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินที่พี่เมย์พูดบอกว่าช่วง gap ว่างเราก็เลยทำหาเวลาทำซีรีส์
เออ
ผมเวลาว่างเราต้องทำเป็นเรื่องๆ
ใช่ค่ะเราทำเป็นเรื่องๆค่ะ
โอเคครับก็คือ
อ่ะ
พอทำจริงๆมันแต่ละเรื่องมันมีความแตกต่างกันไปครับเราก็รู้สึกว่าแบบได้ดูบทอีกแบบหนึ่งที่ตัวละครโตขึ้นมานะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วในความ
อืม
comedy มันก็มีอะไรบางอย่างที่ยากอยู่เหมือนกัน
ครับ
ยังไม่อยากบอกเยอะครับ
โอ
แต่ comedy นะ
้ comedy นะ
comedy นะคะ comedy เป็น comedy
เมื่อกี้ก็ดูจาก trailer ก็เหมือนจะเป็น comedy แต่มันก็จะมีปมเล็กๆน้อยๆแน่นอนเพื่อความเข้มข้นกลับมาที่สองหนุ่มกันบ้างดีกว่า character ที่เราได้รับบทเป็นใครแล้วมันมีความ แตกต่างกันยังไงกับตัวตนของเราครับ
ก็รับบทเป็นสายลมนะครับ สายลมเนี่ยเป็น
นักธุรกิจ
ว่าที่เจ้าบ่าวด้วย
อ่า
แล้วก็ เราเนี่ยวางแผนจะแต่งงานอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ได้มาเจอกับ Wedding Planner ก็เกิดการตกหลุมรักกัน
ครับตกหลุมรักกับเจ้าสาวหรือกับใครครับ
ก็ Wedding Planner ครับ
อ้าว
ใช่
แต่เราวางแผนจะแต่งงาน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราววุ่นๆครับ
ฮะ
แต่ว่าสนุกแน่นอนต้องติดตามรับชม
ครับ ดูจาก trailer เมื่อกี้เหมือนคุณไม่ได้เตรียมตัวจะแต่งงานเลยนะครับเพราะเมื่อกี้คุณถามอะไรคุณก็ไม่รู้สักอย่างเลยนะครับเหมือนเพิ่งจะมาพบรักกันมากกว่านะฮะอ่ะส่วนปาร์คล่ะครับ
ครับก็ของปาร์ครับบทเป็นน้ำเหนือครับเป็น wedding planner ให้กับคุณสายลมแล้วก็คุณยี่หว่าว่าที่เจ้าสาวครับ
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่เขาบอกครับแบบว่ามันเหมือนมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยจู่ๆก็มาตกหลุมรัก
อืม
wedding planner
เออ
ครับผม
คิดว่าตัวน้ำเหนือกับปาร์คมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
คิดว่ามีเหมือนค่อนข้างเยอะครับด้วยความแบบว่า energy ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
energy ค่อนข้างเยอะมองโลกในแง่บวกครับแล้วก็แบบกินเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่กินเก่งแล้วก็แบบว่าอาจจะซุ่มซ่ามนิดนึงครับ
นะฮะ ครับ
ไม่น่านิดนึงค่ะพี่
อุ้ย
อันนี้พูดจริงๆไม่ถ้าคิวไหนน้องไม่สะดุดล้มมาคิวนั้นปักมีปัญหาแล้ว
ทำไมอ่ะ ฮะ
จริงค่ะ
อ๋อซุ่มซ่ามเหรอ
พื้นเรียบ พื้นเรียบๆก็เดินสะดุดล้มได้
อ๋อเขาอาจจะต้องการการดูแลจากใครบางคนหรือเปล่า เออเฮ้ยเดี๋ยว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 
อันนี้
ทำไมคุณต้อง คือ อยู่ไกลๆอาจจะไม่รู้แต่ผมนั่งใกล้ไงระหว่างเขาพูด <laughs> เฮ้ยทำไมเออเอาแล้วตัวซันนี่ล่ะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับ สายลมยังไง
ครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสายลมจะมีความโตกว่าเพราะว่าเป็นนักธุรกิจแล้วแล้วก็กำลังจะแต่งงานอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่ง
อืม ครับ
เรียนจบแต่ว่าความคล้ายกันของเราก็คือ เรามีความแบบ กวนๆเจ้าเล่ห์
ครับ
เจ้าเล่ห์ไหมนะ
เออ
ครับก็มีความเจ้าเล่ห์แล้วก็เจ้าวางแผน
ชอบวางแผน
ใช่
อันนี้คือเหมือนในชีวิตจริง
ก็ค่อนข้างเหมือนครับ
แต่ดีนะก็เป็นการวางแผนมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราทำอะไรเราต้องวางแผนอยู่แล้วนะฮะพี่เมย์ครับ เรื่องนี้แน่นอนพี่เมย์มีโอกาสได้กำกับร่วมซึ่งผมอยากถามความยากง่ายและความแตกต่างระหว่าง เป็นบทประพันธ์ของตัวเองเป็นนิยายที่ตัวเองเขียนและตัวเองต้องมาร่วมกำกับด้วยมันแต่ละ part มันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าในฐานะที่เป็นเจ้าของบทพันธ์แล้วก็ คนเขียนบทด้วยนะคะคนทำบทด้วยอันเนี้ยเราก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในบางส่วนมาแต่ในฐานะของผู้กำกับใช้คำว่ากำกับร่วมดีกว่า คำว่าผู้กำกับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเมย์อะค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆในการจะถึงจุดๆนั้นซึ่งอันเนี้ยก็ให้คนนี้ช่วยแนะนำช่วยอะไรหลายๆอย่างค่ะ
อืม ยืดเลยยืดยืด
ครับ ผมตอบแทนพี่เมย์คำถามหนึ่งได้ไหมจริงๆแล้วผมว่าไม่ยากสำหรับพี่เมย์เพราะว่าจริงๆแล้วก็อยู่ข้างหน้าผมอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เออเออ เออเออ
ตั้งแต่เรื่องไหนเรื่องไหนอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
ใช้คำว่าสิงค่ะใช้คำว่าสิงพี่เนยอยู่ข้างๆก็เป็นที่คิวพูดนะคะพอเราเป็นเจ้าของนิยายเป็นคนเขียนบทด้วยเราเข้าใจ
ฮะ สิงสิง ดูแลทุกขั้นตอน นะฮะ เออ
character ของตัวละครมากๆแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้คือพวกมุมกล้องแสงสีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องเป็นแบบว่าให้พี่เนช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบการแสดงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีบ้างที่เข้าไปแบบคุยกับน้องๆว่า
อืม อ่า
character แบบนี้แบบนี้แบบนี้ซีนนี้อยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เพราะจริงๆแล้วการเขียนนิยายหรือการที่เราเป็นคนเขียนบทประพันธ์เนี่ยมันต้องมีภาพในหัวอยู่แล้วประมาณหนึ่งพี่เนล่ะครับสำหรับเรื่องนี้ความท้าทายหรือว่าความยากง่ายของซีรีส์เรื่องนี้มีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจบ้าง
ครับ จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมัน ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีเวลา pre-pro ครับก็คือมีเวลาเตรียมตัวพูดตรงๆเลยก็
พี่เนเหมือนกำลังจะบอกว่าเรื่องที่แล้วไม่ค่อยมีเวลา
คือบรรยากาศรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างมันค่อนข้างด่วนหมดนะครับแต่มันก็โคตรมันเลยนะสำหรับผมนะแล้วก็แบบ
เออแต่มันนะ
โหทำไมกูต้องด่วนขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็แบบพอมันแบบมีเวลาคิดมีเวลาอะไรก็แบบไปออกกองใสๆอะไรเงี้ย
เออเออเออ ไม่หลับไม่นอน ปั้นได้
มีเวลาเช้าๆก็ปั้นหน่อยบ่ายๆก็ไม่ไหวแล้ว
เออเออเออ แต่ว่ามันก็ยังเป็น romantic comedy มันก็เลยมีโอกาสได้ปั้นเยอะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอไปถึงคิวที่แบบมันถ่ายไปสักพักนึงก็แบบ เริ่มไม่ง่ายเลย <laughs> คือไปเจอกับสถานการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว
เออ
ผมตอบไปคำถามอื่นเลยได้ปะ
อ่าได้ได้ได้จะตอบว่า
ไม่ก็แค่จะบอกว่าพอมันด้วย part pre-pro มันดีอ่ะแล้วน้องๆได้เวิร์กช็อปมันก็ได้ที่เราต้องการระดับหนึ่งนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าการถ่ายทำมันง่าย
อืม อืมแอบได้ยินว่าเรื่องนี้เวิร์กช็อปกันหนักมาก
หนักมากใช่ครับแล้วก็ไปแทบทุกคิวเลย
ใช่ใช่ค่ะหนักหนักมากเป็นการเวิร์กช็อปที่เราอัดเวิร์กช็อปเยอะมากแล้วก็ด้วยความที่เรื่องเนี้ยค่ะตัวสายลมอะค่ะเป็นตัวละครที่เป็นผู้ชาย perfect เนอะเป็นพระเอก perfect ของมีไมวายหนึ่งคนเพราะฉะนั้น
อืม อ่า โอ้โห
อันนี้เริ่มหมั่นไส้น้องนิดนึงค่ะ
โอ้โหเออชอบชอบปัดด้วย
ก็ แล้วอย่างหนึ่งเขาชอบกีฬาพวก extreme อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรื่องเนี้ยเราเล่น
อืม
wakeboard ใช่ไหมคะน้องก็ต้องไปเรียน wakeboard ด้วย
แต่โคตรเท่เลยอะ
ใช่ไหมพี่คิว
เท่มากแล้วถ่ายออกมาชื่นชมเลยพี่เนทออกมาสวยมากคือน้องแบบผมว่าจะเป็นตัวแทนทีมชาติได้แล้วอะจังหวะที่แบบ เกี่ยวอะแล้วลงมาเท่จัด
ใช่ครับต้องมีเวลาไปดูที่สนามกับน้องนะ
<laughs> เออเออและนั่นคือภาพบรรยากาศการถ่ายทำ
ครับ
เออ
คือเมื่อกี้เสริมนิดนึงเวิร์กช็อปก็คือด้วยความที่เป็นบทพี่เมย์หรือตัวละครที่มันอยู่ในหนังหรือซีรีส์อ่ะ มันซึ่งแน่นอนมันไม่ได้อยู่กับตัวตนของมนุษย์จริงๆบางอย่างแล้วอะไรเงี้ยการที่เขาจะต้องเข้าไปสัมผัสกับบทแบบนั้นหรือทำให้ตัวเอง
อืม
รู้สึกและทำให้มันถ่ายทำได้ง่ายเราก็ต้องทำงานกับมันหนักพอสมควรอะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้ทำงานหนักมากๆ
อืม ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ในฐานะที่เป็นผู้กำกับผมถามเลยว่าฉากไหนยากที่สุดของเรื่องนี้ พี่เมย์ด้วยนะคิดด้วยนะ ดูซิว่าจะฉากเดียวกันไหม
มันมียากทางเทคนิคอยู่ฉากหนึ่งครับที่เป็น long take ผมพูดแค่นี้แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคิวและจังหวะต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ แดดก็ร้อนมากเลยตอนนั้นนะ
ลองเทคฉากไหนครับบอกหน่อยได้ไหมจะได้รอติดตาม
แล้วก็
เราได้ดูกันวันนี้แน่นอนค่ะเป็น
จริงๆ ได้ดูได้ดู
อ๋อตั้งแต่
ซีนในวันนี้เลย
EP 1เลย
EP 1เลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันก็เป็นโอเคลายกล้องอาจจะไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าด้วยความที่แบบมันจะมีบทหลายคนว่าคนนี้ต้องพูดตรงนั้นตรงนู้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ฝืนแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุดจะไปบอกหน้ากองเฮ้ยไม่เอาถ่ายไม่เอา long take แล้วก็เสียฟอร์มนะก็เลยต้องเอา
เออ ฮะ
ใช่ใช่พอตอนแรกที่คุยกันก็ตอนแรกก็คุยกันเอ้ยเราทำเป็น cut cut ไหมพี่เนบอก ผมอยากลองทำ long take ดูพี่เน long take ได้ได้
ทุกครั้งที่เดินกลับไปหน้ามอก็แบบกูไม่น่าเลย
เพราะไม่ได้ซ้อมแค่นักแสดงต้องซ้อมตากล้องด้วย
ใช่ครับเพราะว่าพอมันแล้วคือวันนั้นพอมองออกไปแล้วแบบ
เออ
มันเป็นช่วงร้อนจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
ที่คือถึงขั้นว่าผมถามในกลุ่มว่าแบบ
เปลี่ยนไหม
เราร้อนนะอะไรเงี้ยคือผมพูดจริงผมคิดไม่ถึงว่าแบบ เวลาร้อนแล้วมันแบบ เฮ้ยมันจะเป็นอะไรปะวะอะไรเงี้ยไปแบบเบอร์แบบอย่างนั้นนะ
เออ ฮะ
40 องศาค่ะพี่คิววันนั้นเราต้องถ่ายกลางแจ้งอะค่ะ
โห
คนนี้คือบอกว่าต้องเตรียมแบบกล่องปฐมพยาบาลร่มเริ่มทุกอย่างด้วยเพราะว่าร้อนมากร้อนมากจริง
และการถ่าย long take นี่คือยากมากเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนอกจากการแสดงแล้วนักแสดงร่วมหลายคนอีก
ครับใช่
ตากล้องอีก location อีกอากาศก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นฉากนี้น่าติดตามมากวันนี้คุณจะได้ดูนะครับพร้อมกันนะเป็นครั้งแรกแน่นอนหรือใครจะไปรอดูผ่านทาง
ใช่
GMM 25 ตอน 5 ทุ่มก็ได้ นะครับสรุปแล้วฉากเดียวกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ของพี่เมย์ฉากไหน
คือจริงๆแล้วของเมย์เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นความฝังใจดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราทำซีรีส์มาตลอดนะคะเมย์จะชอบเขียนฉากไม่พระอาทิตย์ขึ้นก็พระอาทิตย์ตก
เออ
แล้วรอบเนี้ยมันมีพระอาทิตย์ตก แล้วเราอยากถ่ายให้ได้ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยถ่ายได้เลยพอถ่ายเสร็จปุ๊บเอาฟ้าสว่างเรียบเลยสุดท้ายก็จะได้ซีนที่ไม่ใช่ขึ้นหรือตก
โอ้โหรอไง เออ ฮะ ครับ
รอบเนี้ยมันเลยเป็นแบบความหลังฝังใจว่าอยากจะได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนที่เมย์ว่ายากคือซีนพระอาทิตย์ตกเพราะว่ามันคือซีนที่เราควบคุมพระอาทิตย์ไม่ได้เราควบ
เราต้องรออย่างเดียว
ใช่เราต้องรออย่างเดียวแล้ววันนั้นเรียกว่าเครียดมากจนแบบว่าพอถ่ายจบปุ๊บแล้วพักเย็น ยืนร้องไห้
เพราะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
เพราะไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ตามที่เราคิดไว้หรือเปล่าใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ท้ายที่สุดแล้ว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะฮะซึ่งแน่นอนครับในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีนักแสดงแค่ตรงนี้นะครับแล้ววันนี้ก็มาร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญขึ้นมาพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับต้อนรับครับพี่จักรจันทร์อาคัมศิรินะครับน้องเอย่านะฮะอรพันธ์นะครับเคสศิสรันนะครับโฟร์คเชลและโดนัทสุทวิทย์ครับ ต้อนรับทุกท่านบนเวทีเลยสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โอ้โห ก่อนอื่นเลยคงต้องคุยกับพี่จักรจันทร์ก่อนเลยนะครับ พี่จักรจันทร์ครับในเรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นเจ๊อิ่มค่ะเป็นหัวหน้าแก๊งในบริษัทจัดงานแต่งงาน
ฮะ อ่า
มีลูกสมุน แล้วเขาก็เป็นแบบลูกน้องเรา
ครับผมและนี่ถือว่าเป็นการกระโดดมารับงานซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิต
ใช่ เรื่องแรกจริงๆ อยากเล่นเป็นน้ำเหนือมาก แต่บทไม่จ้าง
<laughs> ทำไมอ่ะ อ๋อ
อยากเล่นเป็นน้ำเหนือ
เออ
ใช่
ตอนที่มีการติดต่อไปให้มาเล่นซีรีส์วายพี่จักรจันทร์รู้สึกยังไง แล้วทำไมถึงตอบรับครับ
เริ่มแรกเลยก็คือเราเคยติดตามการทำงานของ Be My Why มาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็พอมีโอกาสเนี่ยเขาก็ส่งบทมาแล้วรู้สึกเออเป็นบทที่แบบน่ารักมากอยากเล่น
อืม
แล้วเราก็อยากได้ฐานแฟนคลับใหม่ๆด้วย
เออ
อันนี้พูดจริงๆอยากมีด้อมของเขาบ้าง
ครับ เอ้ยอยากมีด้อมอยากมีด้อม
เผื่อฟลุกเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูบทเออน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบ
เออ
คือที่ผ่านมาจะค่อนข้างเล่นละครแบบเครียดๆมาเยอะ
ครับ
อยากพักเล่นอะไรแบบสบายๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
แล้วเป็นไงเรื่องนี้สบายไหม
โห ใน part ของจันจะสนุกสนาน
อ๋อ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
part ของเราจะสนุกสนานมาก
คุณไปถามลูก
สนุกไหม
เดี๋ยวคุณไปถามลูกน้องคุณเขาจะตอบว่าอะไรเขาก็ต้องตอบว่าสนุกเลยสิ
เขาตอบดี เพราะว่า part เราสนุกสนานจริงๆเป็น
เออ
part แบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเข้าก็จะแบบ
เออ ฮะ
ยิ้มยิ้มมีเสียงหัวเราะ
ครับ
ได้ค่ะ
นะอ่ะมาอีก4คนครับน้องใหม่ของเราบ้าง เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดนึงแล้วก็รวมไปถึงรับบทเป็นใครครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ เอย่าอรพันธ์รับบทเป็นยี่หวานะคะ ในเรื่อง Wedding Plan The Series ค่ะ
ครับก็เป็นว่าที่เจ้าสาวว่างั้นเถอะ
ใช่
อัปปรบมือหน่อยครับ โอเค
ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกเกี่ยวกับพวก character เกี่ยวกับยี่หวาค่ะ
ได้เลยครับ
ก็คือ
ครับ
ยี่หวาเนี่ยเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นว่าที่เจ้าสาวของพี่สายลมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แต่ก็เป็นแค่ว่าที่นะครับ โอเค
ต้องไปรอดูค่ะ
<laughs> อีกท่านหนึ่งครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ เคสศศิสรันนะคะ รับบทมารีใน Wedding Plan The Series ค่ะ
character ของเราเป็นไงครับมารี
character นะคะมารีนะคะจะเป็นนักแปลแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความจริงใจน่ารักค่ะ แต่ว่าจะมีมุมอ่อนแอที่อยากให้ถูกปกป้องบ้าง แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคนในความลับของยี่หวาค่ะ
อ๋อ ไม่น่าล่ะเขาถึงออกมายืนคู่กัน อ๋อ เป็นคนในความลับ อ๋อ โอเคครับ เอาปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะครับ อีกสองท่านครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมโฟร์ทคเชนนะครับรับบทเป็นซันใน Wedding Plan The Series ครับ ก็ ครับ character ตัวซันนะครับก็จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงครับผมที่จะมาช่วยงานธุรกิจที่บ้านแฟนที่เชียงใหม่ครับทุกๆปิดเทอมครับผม แล้วก็จะเป็นคนขี้แกล้งกวนๆชอบแหย่เขาให้เขาหงุดหงิดครับเวลาเขาหงุดหงิดมันจะดูน่ารักเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ตัวซันจะชอบครับ
ครับเป็นคนขี้แกล้งว่างั้นเถอะนะครับอีกหนึ่งท่านครับเชิญครับ
สวัสดีครับโดนัทสุภวิทย์นะครับรับบทเป็นริวใน Wedding Plan The Series นะครับ
character เป็นไงครับ
ริวก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่เหนือ
ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่ครับ character ของริวก็จะเป็นคนที่แบบซึนๆปากไม่ค่อยตรงกับใจครับแล้วก็จะชอบโดนเจ้าซันเนี่ยแกล้งบ่อยมากเราก็จะแบบกลบเกลื่อนโดยการแบบโวยวายออกไปเขาก็เลยชอบแกล้งเราบ่อยๆใช่
ฮะ อ๋อ เฮ้ยคนแบบนี้มีเยอะ กลบเกลื่อนตัวเองด้วยการแบบบางทีก็โมโหไม่มีเหตุผลหรือว่าโวยวายขึ้นมา มีแต่ว่าลึกๆแล้วอาจจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมีเยอะพี่ว่ามีเยอะรู้สึกไงบ้างที่ได้รับบทบาทนี้ทั้งคู่เลยครับ
ครับผมนะครับก็รู้สึก เอาจริงๆตอนแรกที่แบบ ได้รู้ขอโทษครับรู้ว่าได้รับบทนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบ เออขอบคุณพี่ๆ Be My Why ทุกคนครับที่แบบให้โอกาสได้มารับบทนี้แล้วรู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ครับผมเพราะว่าตัวซันเป็นตัวละครที่
อ่า
ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวผมด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ อีกท่านครับ
ตอนที่ได้รู้นะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ตอนเราเข้ากองก็รู้สึกแบบว่าการทำงานกับโฟร์ทแล้วก็ทุกๆคนนี่คือสนุกมากๆแล้วทุกคนคือเต็มที่กับงานมากๆครับคือการทำงานเราก็ไม่ได้เครียดมากเราสนุกกับการทำงานมากๆครับ
ครับผมเชื่อว่าน่าจะสนุกจริงๆนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับปรบมือให้หน่อยครับ กลับมาที่พี่เมย์ดีกว่ามีแต่เด็กๆในกองบรรยากาศน่าจะสนุกมากๆสนุกไหมครับ
โอ้สนุกมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เหมือนจับปูใส่กระด้งค่ะ
โอ้มีแต่เด็กๆเยอะคนเดียวที่ไม่ต้องจับเลยคือพี่จักรจันทร์
ใช่ค่ะกราบขอบคุณมากค่ะ
พี่ก็มีความสุขมากเพราะมีแต่เด็กๆ แล้วพี่ก็มีความสุขมากที่มีแต่เด็กๆแล้วกูไม่ได้เล่นเป็นแม่ด้วย
<laughs> พี่เน
พี่มีความสุขว่าผู้ใหญ่
เราเป็นแค่หัวหน้า
เป็นหัวหน้าแก๊งตอนแรกเขาติดต่อถามก่อนเลยแม่หรือเปล่า
ใช่ เราเป็นหัวหน้า
อ๋อไม่แม่โอเค
เราก็รีบตอบกลับเร็วไม่แม่ค่ะรับรองว่าบทนี้สนุก
ไม่แม่ โอ้แต่สนุกดูจากเมื่อกี้เล่นรู้สึกว่าเข้าขากันดีพี่เนนะครับในกองเป็นไงครับบรรยากาศ
อย่างที่พี่เมย์บอกครับสนุกมากครับแล้วก็
คนไหนดื้อสุด
เอาละสิ
เอางี้ ผมให้นักแสดงทุกคนนะ ปิดตาตัวเองแล้วเดี๋ยวผมนับ1 2 3ชี้ไปคนที่คุณคิดว่าดื้อที่สุดในกอง
เอาไปตอบเลยก็ได้
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่ลองดูก่อนไหมว่าความคิดของนักแสดงด้วยกันเขาจะคิดว่าใครแล้วเดี๋ยวพี่ตอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคเขาถ่ายใช่ไหมโอเคได้
พร้อมนะทุกคน เอานะหลับตาก็ได้หลับตาพร้อมหนึ่ง ถ้าชี้เป็นพี่จักรจันทร์นี่ผมฮาเลยนะถ้าทุกคนพร้อมใจชี้ไปที่พี่จักรจันทร์นี่ผมแบบ ผมแบบพี่เน control ไม่ได้นะพร้อม1 2 3อ่ะคุณชี้ไปใครกันเนี่ย สายลมคุณชี้ไปใครครับอ๋อคุณชี้ไกลมากอ๋อข้างๆโอเคปั๊กชี้ไปใครอ่ะ พี่โฟร์อ๋อแล้วฝั่งคุณโฟร์ชี้ใครครับน่ะ
ชี้ปักครับ
ชี้ปาร์คเอาเฮ้ย
ชื่อปะ
ชี้ปาร์คปาร์คมีสองเสียงสาวๆชี้ใครครับ
ชี้ทุกคนเลยได้ไหมคะ
อ๋อคุณกลางนิ้วอ๋อโอเค เอย่ากลางนิ้วอะไรเคสชี้ใคร ปาร์คพี่จักรจันทร์ชี้ตัวเองเหรอ
พี่ไม่ชี้ใครเพราะไม่มีใครดื้อกับพี่เลยทุกคนน่ารักหมด
<laughs> เออเจ้านี้
จริงๆเพราะพี่ได้แบบ
เออ
ได้ทำเขาเรียกอะไรละลายพฤติกรรมกันไปแล้วแต่เวิร์กช็อป
เออเออ
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครไม่มีใครดื้ออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ การันตีด้วยพี่เนกับพี่เมย์ใครดื้อที่สุดในกอง
เออผมว่าปลั๊กไฟนะ
หรอ ทำไม
คือหนึ่งคือเจอบ่อยที่สุดด้วยเพราะปลั๊กไฟนี่ก็มีกับทุกคิวอยู่ทุกคิวทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
มันดื้อหรือมันเป็นอีกคำหนึ่งอะอะไรที่มันดูแบบดุกดิกดุกดิกอะเออแบบนั้นมากกว่า
พี่เมย์ล่ะก็ปักเหมือนกัน
ก็ปาร์คเหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยความเขาเป็นน้องเล็กสุดด้วยอะอย่างหนึ่งพอเป็นน้องเล็กสุดเขาก็จะมีความแบบอ้อนพี่หาพี่ดุกดิกดุกดิกไปเรื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกซุ่มซ่ามด้วยแล้วก็จะโก๊ะโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็จะมีคนแบบ เอ็นดูอะไรอย่างงี้มากที่สุดปาร์คเขาจะมีความสามารถพิเศษนะคะเขาจะไม่กินอะไรเอง
ครับ ฮะ
เขาจะอยู่นิ่งๆแล้วพี่ในกองก็จะปาร์คอ้าปากลุกป้อนขนมอ่ะดูดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ ผมคือคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องปาร์คแต่ว่าผมเคยไปงานเลี้ยงปิดกล้องไม่ใช่งานเลี้ยงปิดกล้องเป็นงานเลี้ยงของบรรยากาศรักแล้วเจอน้องปาร์ค ผมการันตีได้ว่าเขาน่าจะดื้อที่สุด ด้วยอะไรบางอย่างไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนสนุกสนาน
ใช่แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น
เป็นคนมี energy นะ
มากๆค่ะ
เพราะนั้นอยากให้ติดตามครับสุดท้ายนี้วันนี้ทุกคนจะได้ดูเพราะว่าออกอากาศตอนแรก 5 ทุ่มทุกวันพุธทาง GMM 25 แล้วก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะครับที่พิเศษสุดจะได้ดูก่อนใครตอนเย็นนี้นะครับแต่ย้ำเมื่อคุณดูแล้วอย่าลืมไปดูตอน 5 ทุ่มที่ GMM 25 นะครับและดูย้อนหลังตอนเที่ยงคืนได้นะใน YouTube ของ Be My Y Official รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากดูเวอร์ชันแบบ Uncut iQIYI นะครับแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า iq.com ดูทุกช่องทางเพราะเนื้อเรื่องดำเนินเร็วมาก สนุกสนานมากจริงๆและนี่คือทั้งหมดของนักแสดงผู้กำกับและผู้จัดครับจากซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ Wedding Plan The Series แผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าวขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกสักนิดหนึ่งครับในงานแถลงข่าวเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไมค์สักนิดหนึ่ง นะ